สวัสดีเจ้า เรื่องดีๆ ที่บ้านของฉัน ในครอบครัวของเราเองค่ะ ที่บ้านเราเปิดร้านขายสังฆทานอยู่ที่หน้าวัด
โอปอ ช่วยแม่ห่อสังฆทานหน่อยลูก เดี๋ยวลูกค้ามาเอาแล้ว
ทุกวันก็จะมีคนมาทำบุญเป็นประจำจนชิน ส่วนตัวโอปอก็ไม่ได้ช่วยอะไรมาก ก็เห็นเป็นประจำจนกลายเป็นเรื่องปกติ จนวันหนึ่งที่แม่ไม่สบาย ไม่มีใครช่วย มีคนสั่งชุดสังฆทานไปทำบุญที่วัด ก็จำเป็นละค่ะคราวเนี้ย เฮ้ย ทีแรกยอมรับนะคะว่าทำไม่ได้จริงๆ ยากมากกว่าจะได้แต่ละอัน ไม่คิดว่ามันจะยากขนาดนี้ แต่พอได้ทำ ทำได้ก็รู้สึกภูมิใจ เมื่อได้เห็นสิ่งที่เราตั้งใจทำสามารถเป็นสะพานบุญได้ด้วย ไม่ใช่เป็นแค่การทำบุญเท่านั้นนะคะ อีกยังได้ช่วยทำให้จิตใจเรา ให้อยู่ในสิ่งที่ดี มีคุณธรรม จริยธรรม ต่อตัวเองและผู้อื่นในสังคม นี่แหละค่ะ เรื่องดีๆ ที่บ้านของฉัน สะพานบุญ